นี่คือ Minecraft ในโหมดโคตรยากถามว่ามันยากยังไงอะเหรอ ก็คือคุณจะไม่สามารถตัดไม้ด้วยมือเปล่าได้ ถ้าคุณตัดไม้ด้วยมือเปล่า คุณจะได้รับ damage ถ้าคุณฝืนตัดไปเรื่อยๆ คุณก็จะตุยในที่สุด แล้วคุณจะตัดได้ยังไงล่ะ ก็คืออย่างแรกเลยเราต้องเก็บหินตามพื้นนะครับ ให้ครบ4ก้อนนะ โอเค จากนั้นก็จะ craft เป็นหินหยาบฮะต่อไปเราก็จะมาขุดก้อนกวาดนะครับ เพื่อที่จะเอา flint โอเค ตอนนี้ก็ได้ flint มาแล้วนะครับ จากนั้นก็วางหิน แล้วก็เอา flint กระเทาะกับหินนะครับแล้วก็จะได้ก้อน flint มา แต่ว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะ เราต้องหาเพิ่ม เราจะขุดก้อนกวาดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ drop ออกมา จากนั้นก็มากระเทาะอีก อ้าว รอบนี้ไม่ได้ โอ้ย อะไรมันจะยากขนาดนี้เนี่ย ผมต้องทำอย่างนี้วนไปใช่ไหมเนี่ย กระเทาะอีก บางทีมันก็ไม่ได้นะ ขอให้ได้ โอเคได้ละ รอบนี้ได้มา2อันเลย พอได้มาแล้วทำไงต่อเนี่ย เราต้องทำมีดใช่ไหม แล้วไอ้แท่งไม้ต้องหามาจากไหนเนี่ย เราตัดไม้ไม่ได้ เราจะหาแท่งไม้ได้ยังไง เขาบอกว่ามันมีอยู่ตามพื้นนะครับ เดี๋ยวจะลองหาดู โอ้ my god เราจะไม่ใช้ creeper ในการระเบิดนะครับ เพราะถือว่าเป็นการโกงใน Minecraft เวอร์ชันนี้ เราจะใช้อุปกรณ์ในการตัดไม้เท่านั้นนะครับ นี่ไงผมเจอแล้วโอ้โห กว่าจะหาเจอ ผมเจออีกนะตรงนี้โอเค จากนั้นเราก็จะสามารถทำมีดได้นะครับผม เป้าหมายแรกก็คือทำขวานนะครับ แต่ว่าเราต้องมี lashing ด้วยนะครับ แล้วเราจะหาได้ยังไง ก็คือเราจะใช้มีดนะครับในการถางเอาหญ้านะ เพื่อหาไฟเบอร์ฮะให้ครบ4อัน แต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอ แต่ว่ามีดก็พังไวซะเหลือเกิน เราก็จะได้ lashing มาละ จากนั้นเราก็จะเอาไม้ stick หมด โอ้ย ต้องหาอีกใช่ไหมเนี่ย เราจะลองทุบใบไม้ดูนะครับ แต่ว่ามันไม่น่า drop นะครับ Minecraft mod ตัวนี้ ดูเหมือนว่ามันใกล้มืดแล้วหรือเปล่า ยังตัดไม้ไม่ได้เลย จะมืดแล้วเหรอ เอ้ย ไม้ stick ทำไมมันหายากขนาดนี้เนี่ย เจอแล้ว ในสุดเราก็ได้ครับขวานสักที ผมจะไปหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ ผมจะเข้าไปนอนนะครับรอป้ายจะนอน โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้ว งั้นเราก็จะไปตัดไม้เลยแล้วกัน ตรงนี้มีต้นไม้อยู่พอดีเลย ในสุดเราก็ตัดไม้ได้สักทีนะครับ โอ้โห ยากลำบากซะเหลือเกิน จากนั้นเราก็จะ craft เอาอีหยังอีกแล้วเนี่ยทำไมผมไม่สามารถ craft แปรรูปได้ ต้องทำยังไงอีกอะเนี่ย โอเค ง่ายทีเดียวไม่มีอะไรฮะ แค่เราตัดแล้วก็วาง จากนั้นก็กดย่อง คลิกขวา แล้วก็จะได้ไม้แปรรูปมาแล้ว เอ้ย แต่ว่าเราทำอย่างนี้คาต้นก็ได้อยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ได้เหรอ โอเค เราได้โต๊ะ craft มาแล้ว ขอกล้องฟังหน่อยนะ นิดเดียวเอง นิดเดียวจริงๆนะครับ ในสุดเราก็ได้กินอาหารสักที ซึ่งต่อไปเราต้องไปขุดเหล็กนะครับ เราจะทำยังไงต่อเนี่ย เราต้อง craft pickaxe flint ใช่ไหมขั้นแรกเราต้องทำไม้ stick ก่อน เอ้า ไม้ stick ก็ทำไม่ได้ เอ้าอะไรเนี่ย ต้องทำยังไงเนี่ย คือไม้ stick ต้องเก็บตามพื้นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย เลื่อยเหรอ มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย มันเอาไว้ตัดทำไม้ stick นะครับ โอเค รู้ละ ผมต้องไปหาไม้ stick ตามพื้นเพิ่มนะครับ ถามว่าเป้าหมายในคลิปนี้คืออะไรก็คือการไปขุดแร่เพชรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเพชรต่อไปนะ ตอนนี้เราได้หินครบละ ขาดไม้ stick นะครับ เราก็จะได้ pickaxe หินละ เฮ้อในที่สุดเราก็ได้ไม้ stick ครบสักที มาเราทำการ craft pickaxe หินเลย เอ้า craft ไม่ได้เหรอ อะไรวะเนี่ย แล้วเราจะไปขุดเหล็กได้ยังไง ไหนขอดูสูตร craft หน่อยมัน craft ไง อ้าว ไม่มีรู้เรื่องเลย ก็คือมัน craft ไม่ได้นะครับ แล้วเราจะทำไงเนี่ย อ๋อ Copper pickaxe ก็คือเราต้องไปหาทองแดงนะครับฮะต้นเกมทองแดงมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลยเราต้องทำเลื่อยก่อน ตอนนี้ flint ผมหมดละฮะตรงนี้มีทองแดงเราจะจำไว้นะ เราก็ต้องมาขุดอีกนะครับวนไปแล้วก็เอามากระเทาะกับหิน โอเค ตอนนี้ในที่สุดเราก็ได้ก้อน flint มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เท่านี้เราก็สบายละหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มอีกนะ เรา craft เลื่อยมาเลย pickaxe ยัง craft ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วง เราต้องตัดไม้มาก่อนใช่ไหมเราได้มาแล้วไม้จากนั้นก็เลื่อยเลย เอ้าคืออะไร เอาจากไม้ไปรูปใช่ไหมโอเค เอ้าแสดงว่าขวานมันก็ทำได้ดิ ขวานก็ทำได้เดี๋ยวโอ้ผมมึนเองครับทุกคน ซึ่งเลื่อยนี่มันก็เหมือนกับขวานนั่นแหละเพียงแต่ว่าทนกว่านะครับเอาไม่ทนนะเท่ากัน แล้วที่แท้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยนี่ว่าความสามารถมันเหมือนกัน ผมก็สงสัยใครที่รู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ หรือว่ามันสามารถทำให้คุณเร็วขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันสามารถตัดคาต้นได้ก็ไม่ใช่ ตอนนี้เราหาไฟเบอร์ทำ pickaxe ดีกว่านะ ในสุดเราก็ได้ pickaxe สักทีนะครับผม อันนี้โอเคครับเป็นหินมา จากนั้นก็จะ craft เตาเผาฮะโอเค ในสุดเราก็ขุดทองแดงได้แล้วนะครับโอ้ขุดหินก็ได้นะครับ อ้าว แต่ว่าเราไม่ได้มาเป็นบล็อกดิ เราได้มาเป็นก้อนแทนนะครับ เหมือนว่า pickaxe flint นี้เราจะไม่สามารถขุดเหล็กได้นะครับ เท่าที่ผมทราบมา ต่อไปเราก็จะเอาทองแดงมาเผา ตอนนี้ผมไม่มีถ่าน ไม่เป็นไร ไม่มีถ่านก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราใช้ไม้เผาก็ได้โอเค เราก็จะเอาไม้มาทำถ่านนะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ เมื่อคุณไม่เจอถ่านนะ แล้วก็เอาทองแดงมาเผาเลย ในสุดเราก็ได้ทองแดงมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำที่ขุดทองแดงอะเท่านี้ชีวิตผมก็สบายละพลั่วมาด้วยอ่ะ ดาบมาด้วยครับเป็นทุกอย่างอะขอขโมยท็อตหน่อยนะ เท่านี้เราน่าจะไปขุดเพชรได้ละ เราลงถ้ำเลยละกัน ตอนนี้ผมเจอ golem นะครับ แต่ผมจะไม่เอาเหล็กจาก golem นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นวิธีการโกงใน Minecraft mod นี้นะฮะเจอถ่านเราจะขุดไปด้วยละกัน เราต้องใช้อะอู้เจอเหล็กพอดีครับทุกคนก่อนเราจะสามารถตั้งตัวได้นะครับ ใน mod นี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาเหล็กมาเผาเลยที่ขุดทองแดงนี่ดีจริงๆนะครับ ปกตินี่ทองแดงต้นเกมนี้แทบจะไร้ประโยชน์เลยนะครับ แต่พอมา mod นี้คือจำเป็นขึ้นมาทันทีเลย ในสุดเราก็ได้ครับที่ขุดเหล็กสักทีนะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะไปขุดเพชรละ ลงไปแล้วอู้ my god skeleton นะครับ โอ้ my god ไม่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 อย่าเข้ามานะ ถ้าเราหาทางลงไม่ได้นะครับ เราก็จะขุดดิ่งลงไปแทนละกัน เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนจะ drop flint ด้วยนะครับ แสดงว่าเราสามารถขุดดินเพื่อ drop flint ได้นะครับ นี่ไง drop ละเราสามารถขุดดินเพื่อ drop flint ได้นะครับ ซึ่ง deepslate ก็ขุดมาก็เป็นก้อนเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ต้องเอามา craft นะครับ แล้วขุด 2 บล็อกนะครับ ถึงจะได้ 1 บล็อก ยังไงมันก็ยากอยู่ดีนะครับยกเว้นเราจะมี silk touch นะครับ เราถึงจะขุดเป็นบล็อกได้ ในสุดเราก็เจอถ้ำสักที ตอนนี้ก็อยู่ลึกพอสมควรเลยนะ ตอนนี้เจอทองนะครับ ใช้ pickaxe ทองแดงไม่ได้อะต้องใช้ pickaxe เหล็กในการขุด ในสุดเราก็เจอเพชรแล้วนะครับ ขุดเลย เอ๊ะ เพชรก็ทำไมผมเก็บไม่ได้ ของเต็ม <laughs> อะไรวะเนี่ย ตกใจทำไมเนี่ย เราก็ได้เพชรมาแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย